อันนี้ใส่อะไรบ้าง ใส่แค่ชุบ แป้งมัน
แป้ง
แป้งโกกีกับมะเขือยาวนั่นก็เป็นห้องมะเขือชุบแป้งอ่ะโกกีอ่ะ
แป้งโกกิ
เนี่ยพิษสูตรอย่างโม่
ผสมน้ำนิดหน่อย
เออเนี่ยก็เข้าไปจ้างนะ
แล้วอันนั้นอะไรชะอมกับอะไร
ต้องข้าวที่ใส่อันเสลอไปได้ด้วย
อันนี้ใส่รสดีนิดนึง
ใส่รสดีนิดนึง
เพื่อความอร่อย
อันนี้เมนูไข่ชะอม ปรุงรสด้วยอะไรบ้าง มีรสดี
เพิ่มรสชาติก็ใส่รสดีไป บางคนก็ตัดเกลือนิดนึงให้มีรสชาติอย่างนี้ แต่อันนี้คือเราใส่รสดีแล้วเราไม่ต้องใส่เกลือแล้ว เพราะว่ามันมี
แค่นี้เองเหรอ
แค่นี้แหละ
ง่ายๆเลยเนาะ
ถ้าอยากจะได้รสชาติจาก
ทำแบบง่ายมาก อันนั้นก็แค่ใส่แป้ง
นั่นก็แค่ใส่แป้ง
แค่นี้ก็ได้แล้ว กินคู่กับ ปลาทูทอดน้ำพริกกะปิ โอ้โห อร่อยมาก
เป็นเครื่องเคียงชั้นดี
ทำแค่นี้เองง่ายมาก โอเค โอ้
น่ะเห็นไหม
ชะอมชุบไข่
โอ้ยแม่มันดีสเปิ้ล
ชะอมชุบไข่นะครับ
จับด้วย
ทัพพีทัพพีทัพพีขอทัพพีหน่อย เขาเรียกทัพพีหรือตะหลิวก็ไม่รู้เนี่ย
ทัพพี ทับ เนี่ยโยกินอย่างนี้
โอ้โห อันนี้มือใหม่นะครับ ออกตัวแรง ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่ฝีมือแม่ โอ้โห
ไอ้ข้างนอกที่เงี้ยอย่างเงี้ยเขากิน
หน้าตาใช้ได้
ไม่ได้ใช้ได้ธรรมดา ดูบ่ออกอะ
หน้าตาดีเลยทีเดียว
ว่า ซุปคืออะไร
อันนี้ก็มะเขือ
จะใส่แป้งโกกีไง
นี่เป็นยากเลย
แต่มันเหมือนหนา
มะเขือนี่มันหวานนะเวลาทอด
แม่ต้องย่างเร็วๆเพราะว่าแผ่นมันบางอยู่ที่มันบอกจะขาแม่ก็ตื่น
อย่างนี้กินกับน้ำพริกกะปิอ่ะ
ไปโอแห้งเนาะ
หน้าตาดีทีเดียว